สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ เริ่มปลูกต้นไม้กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาเก้าโมงเช้ากว่าๆนะคะ เราเริ่มปลูกต้นมะยงชิดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะ จะแพนกล้องให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของการปลูกต้นไม้นะคะ นี่นะคะคือความคืบหน้านะคะ เราเริ่มปลูกต้นมะยงชิดนะคะ นี่คือแปลงที่หกนะคะ ที่ดินมีทั้งหมดสี่ไร่นะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้ทั้งหมดหกแปลงนะคะ ที่เมย์ยืนอยู่นะคะ คือแปลงที่หกนะคะ นี่นะคะ ต้นมะยงชิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะปลูกต้นมะม่วงนะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ เราจะมีต้นผลไม้ให้ทุกแปลงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะปลูกต้นโมกนะคะ ส่วน ตรงด้านนู้นนะคะ จะปลูกต้นอโศกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศความคืบหน้านะคะของวันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราเริ่มปลูกต้นมะยงชิดนะคะ แล้วเดี๋ยวสายๆนะคะ เราก็จะลงต้นมะม่วงนะคะ ที่ดินแปลงที่หกนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แปลงที่หกนะคะ จะมีกระต๊อบให้ด้วยนะคะ นู่นนะคะ กระต๊อบนะคะ แล้วก็ที่แปลงที่หกนะคะ ขนาด สี่ร้อยเก้า ตารางวานะคะ ในแปลงนะคะจะมีสระน้ำนะคะ นี่นะคะสระน้ำนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ราคานี้นะคะ ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนเส้น สามศูนย์ห้า นะคะ เพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ โดยประมาณนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่หกนะคะ หน้าโครงการนะคะจะมีธงสีชมพูบานเย็นนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ตำบลทรายมูลนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เมย์จะลงรายงานนะคะ ปลูกต้นอโศกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ส่วนรายละเอียดและราคาเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ